ออกมาเตะฟุตบอลไปเก็บมาลูก ภาวินออกมาเตะฟุตบอลเหรอ เตะไปไหน ให้ไปเล่นสนามหญ้าไม่เล่นจะเล่นตรงนี้ จะเล่นตรงถนน เอาไหลแล้ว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  เก็บเก็บเก็บยังไงโอ้ย โยน ทุ่ม โยน มา เอาไปไหนเอาเข้าบ้านแล้วเหรอ ไม่ไปเล่นสนามเหรอลูก ย่า เฮ้โอ้ เดี๋ยวมาม่าเตะให้เตะให้เตะให้มาม่าเตะให้ เตะให้เตะให้ เย้
นิ้วโป้งมันยังขยับ
จะเล่าความชั่วร้ายของ ป๊าป๊าของภาวินให้ฟัง ปิดประตูหนีบนิ้วโป้งลูกลูกร้องไห้จากเลย ปิดไม่ยอมดูโอ้ยร้องไห้น้ำตาไหลเลยดูสินิ้วโป้งข้างซ้ายเนี่ย เดี๋ยวมาม่าดูมาม่าดูมาม่าถ่ายก่อน นิ้วโป้งข้างเนี้ยแต่โอเคแล้วตอนเนี้ย คือ ปิดแล้วไม่ยอมมอง ภาวิน นั่นเร็ว ตอนนี้หายละ ไม่ไปทางนั้นนะ ไม่ไปทางนั้นไปทางนั้นนะ เดี๋ยวลูกบอลเดี๋ยวมาม่าเก็บไม่ได้ลูกมัน ลงเท ไปนู่นแล้วลูกบอลไปนู่นแล้วภาวิน ไปนู่นแล้วไปเก็บ ป๊าป๊าไปถนน ภาวินไปเอาลูกบอลลูกบอล ไปเอาลูกบอลนู่นอยู่นู่นนู่นไปเอาลูกบอลเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วลูกบอลไปแล้ว ลูกบอลกลิ้งไปนู่นแล้ว พื้นก็ไม่เรียบกลิ้งไปกลิ้งมา เอาไปเอาไปเอา เห็นยัง เห็น fågel ไหมลูก fågel fågel ไปหยิบลูกบอลมา ไหนลูกบอลอ่ะ จะเอาลูกบอลหรือจะอะไร จะเอาลูกบอลหรือจะยังไง หนูดีใจดีใจ เฮ้ยดีใจ เอายังไง เอายังไง เอาไงเอาไหลอีกแล้วไหลอีกแล้วไหลอีกแล้วเอาไหลอีกแล้ว เอาไหลอีกแล้ว เอาเตะจะเตะหรือจะทุ่ม อ้าว ไม่มาจะมายุ่งกับจักรยานเดี๋ยวก็ วุ่นวายกับจักรยานเดี๋ยวจักรยานหนีบอีก ฮาวิน ไหนลูกบอลอ่ะ ให้เตะลูกบอล เตะฟุตบอลเร็ว เตะฟุตบอลเร็ว แล้วเราจะวิ่งตามเขาทันไหมเนี่ยเขาขี่จักรยานเนี่ยแล้วเราเดินเนี่ยฮะ เราจะวิ่งทันไหมเนี่ย ได้มา เดินไวเดินไว เดินไว เดินไวโอ้เดินไวเดินไว เดินไวเดินไว ไม่จับนะมันมียาง
ไปไหนเจ็บยังลูก สงสารลูกมากเลยเมื่อกี้
ดูด้วยทีหลังอ่ะ
ไหนเขาไปดู
มองด้านเดียวแต่อีกด้านหนึ่งหนีบเข้าไปด้านตรงด้านบานพับอ่ะ
ป๊าป๊าดู หายยังหายเจ็บยัง
ไม่ต้องเลยภาวินบอกไม่ต้องเลยทีเวลานั้นไม่ดู ชอบมองบ้านเขาจังนะ อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าไปนะ ฮะ ชนชน ชนชนภาวิน ภาวิน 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 ภาวินเร็ว ภาวิน เดินเดินไปเดินไป เมื่อกี้กิน กินกุ้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกั้งอ่ะ กั้งสวีเดนอ่ะ ภาวินชอบกินมากเลยอ่ะ ภาวินกินแบบ กินหลายตัวมากอ่ะ แต่เวลาให้กินหมูกินไก่อะไรอย่างนี้ไม่กินนะ แต่กินเนื้อกั้งอ่ะกิน ตรงก้ามปู อะไรอย่างเงี้ยกินชอบกิน แล้วก็ชอบกินไข่ตุ๋น ภาวินมาเอางี้ดิ หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหเดินเก่งเดินเก่ง โอเคไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเล่นกับลูกก่อนเดินตามไม่ทันแล้วค่ะ มาม่าเดินตามไม่ทันแล้วค่ะ ลูกวินนี่ จะวิ่งแล้วเนี่ย ตามไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ไปละ bye bye สวัสดีค่ะภาวิน bye bye กัน Hej då ยัง hej då โอ้โห เดินเก่งจริงๆ อุ้ยภาวินลูกบอลอยู่นี่ ลูกบอลอยู่ข้างหลังนี่ ไป โอ้ตามไม่ทันสวัสดีครับผม